สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมโอ้ยมันคือมืดคักแต่บัดนี้มืดคักแล้วมืดคักแท้นี่เขามาในวัดแล้วพี่น้องโอ้อุโบสถหลังใหญ่สาธุลูกเต่าเล่าลานมาขอเพึงผ้าบารมีอาศัยบารมีอันนี้รถคุณแม่ลำไยเอามาถึงแล้วกินข้าวยังล่ะคุณยายกินข้าวแล้วนี่
ฮะ กินแล้วเด้
นี่อะไรกิน
โอ้ยบันกับเขาเจ้าของดอก
โอ้ยไม่ลง
คือมาคำแท้
โอ้ยฉันก็ง่วงนอนฉันก็นอนมา
บ่แม่นโอ้เฮือเอารถจอดบ้านหรอกมันอุตส่าห์ยังจะมาเนาะว่าทางว่าแต่ทางผ่านบ้านนะ
บ่บ่บ่ บ่
บ่แม่นติ
มาน้ำมูหลังง่วงใส่ก็จอดมันหันแล้วไม่ได้รีบเนาะ
เออบ่ได้รีบ
นอนสามที่แล้วมั้งวันนี้
มาไปให้ไกลขาด
อืม
ไงอดนอนเราก็ยังมาอดนอน
ทั้งเจอฝนเจอ
ฝนตกมาตลอดทาง
อะไรมาอีก อันนี้ได้ล้างรถแล้วทีนี่
บ่เลี้ยว
เบิ้งรถผมดูพุ่นอ่ะ
ไปล่างใส่
นู่นนู่นดูด้วยนั่นโอ้เดี๋ยวจะได้ถอยออกมาจอดที่นี่เดี๋ยวเดินหาทีมงานก่อนว่านอนอยู่ไหนบ้างอืมเด็กๆก็ไปนอนรีสอร์ทว่าสัตว์นี่นี่อุโบสถหลังใหญ่อ๋ออยู่ในวัดเพิ่นเป็นต้นไม้หลายพี่น้องในวัดเพิ่นนี่เพิ่นปลูกต้นต้นยางติยางพาราอืมทีมงานนี่กินข้าวกินน้ำแล้วติคือพากันนอนดีแท้หาหม่องนอนเด้บัดนี้บ่มียุงมีหยังบ่หรือจังไดผู้ใดพ่อใหญ่จ้อยที่หม่องอยู่เจ้าคือดีแท้พ่อใหญ่จ้อยมาดนอนกับไผล่ะนอนมีนอนคู่น้ำเขาบ่ล่ะนั่นน่ะ
ผมบ่ได้นอนอูเดี๋ยวผมนอนสั่นเลย
เออนอนคนเดียว
นอนคนเดียวใช่ไหม
เอ้าเพิ่นคือได้หม่องนอนดีแต่ว่าฝนบ่ผาดบ่ผาบ่สาดตัว
มันก็หัวอยู่เนาะกระดันเอาผ้านี่ใส่ไว้แล้วมันหัว
เออมาหานอนทางใต้ติมาหาทีมงานข่อยอยู่ไสแหน่บุพี่น้องฮอดรุ่นหมู่หลับหมดแล้วถ้าเฮียนนี่ได้หยังกิน
ไม่ว่า
สวัสดีครับ
มามา
เปียกท่านไปเอาเสือไปลูก
ไปเรื่องมือใส่เสีย
รวมอยู่ใต้เวทีคอนเสิร์ต
เวทีน้อยข้างหลังไหมครับ
มองไปนั่งยังมาเว้นไหม
โอ้ป้าดพ่อแก่
โคตรเจ็บ
ตอนผมไปกินก๋วยเตี๋ยว
ซื้อบักเกียซื้อบักมี่
แม่เพิ่นว่าเพิ่นขนของมาหมดแล้ว
นั่นแหละเนี่ยมันแซ่บอยู่ตลาดติ
ผมก็เลยบ่ได้ย่างไป
แม่นมาไปตลาดมา
ตลาดนัด
หลับหมู
อันนี้บ่ได้หยังจังแนวดอกมาดึก ข่อยหิวนอนซะกดนอนแม่นมันแล้ว นอนอยู่หน่อยบัดที่สองมานอนอยู่อั่นอยู่ทับกวางติ
เช่หนาเช่แล้ว
ด้านนั้นด้านนั้นทางหลวงไหม
ฝนตกมาจนหอด ออกจากบ้างหน่อย
มันตก
ตก
รถ
ตลอดทาง
จากบ้างหน่อยจนมาหอดอำเภอปราสาท
รถเอารถหมู่เจ้าคือสะอาดแต่บ่รถข่อยคือจังซ้ำลักมานี่ติ
โอ้ยตกเพราะว่าตกตั้งแต่บ้างหน่อยจนมาหอดอำเภอปราสาทพอตะบิดที่แยกอำเภอปราสาทปุ๊บ
อืม จังเซา
แห้งมานี่ไหมเอ้า แล้วอ่ะ
วังหนึ่งวังหนึ่งอันย่างไปเลาะเบิ่งหม้องเฮาเล่น
ไม่นี่ดิประยุทธ์เนี่ย
แม่น ไปต่อบ่
เห็นนั่นเห็นรถอีพอจอดอยู่
เออลง
มาจากตลาดนั่นล่ะ
ลงเบิ่งหน้าดินแหละ อืม ลงเบิ่งหน้า บ่ได้ดอก พี่เอ็ดดี้อยู่ไสนี่ ทีมงานถึงที่พักแล้ว ใส่ผู้ทีมงานข่อยมีรายการบ่บ่มื้อนี้ คุ้มทางนี้มีรายการบ่คุ้มเนี่ย ได้หยังสู้กันกิน
อันสมปลาครับ
โอ้ยสะโอ้สมปลามื้อนั้นติ
ครับผม
บางปิ้ง
ครับ
นัวบ่
กะลองชิมเบิ่ง <laughs> กำลังนั่นอยู่
กำลังปุยลุย
เปลี่ยนแล้วแม่นบ่
น่าจะเปลี่ยนแล้ว
ว้าย
สมแล้ว
ผมว่ามันเกินเป็นพุ่นล่ะ
แต่ว่าพี่สองซื้ออันนั้นเด้ซื้อปลาแดก ซื้ออัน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 ปลาแดกน้อยคือมันนั่น
โอ้ประจำอ่ะ
อันนั้นบ่เออเพิ่นประจอมบ่ได้ไปเบิ่งอยู่ข้างรถผม
โอ้
อันนั้นดีแล้วพากันกินไปนี่หรือรอกันอยู่
ยังครับรอทอดอยู่
ใส่ลูกพี่ใหญ่เด้
รู้จักทางไหน แค่นี้แหละ เปรี้ยว แช่ตู้เย็นแบบนี้
แม่งลูกๆข่อยนอนบัดทีนี้ พี่ใหญ่พี่ใหญ่นะขอคุยหน่อยดิ พี่เฮ็ดอยู่ไส
ขาย
โอ้ทางพี่ ดาราช่องข่อยตัว ต้องทายจังสิได้แสนซับ
แต่ว่าทายตอนอาบน้ำ
ทายตอนใดก็ทายได้เบิดคือเก่า <laughs> บ่ทายเสียเอ็ดบ่ได้ อืมสวัสดีครับ พี่ได้จะมาฮอดจังมุง
ฮอดบ่ายโมงครับ
ข่อยหิวนอนแล้วก็นอนมาขับทางวะ
ผมจอดนอนสีคิวตั้งแต่โมงหนึ่งผมว่าสีคิวโมงหนึ่ง
อืม บาดเลี้ยวอยู่เห็นรถผมบ่
บ่ครับผมกัดเป้า
หก ผมเข้าปตทวังน้อยติปตทปตทคูณไหมปตทคูณที่อันนึงอันนึงเขาให้เติมน้ำมันอันนึงให้สิบล้อไปจอดนะผม ซุบเขาหันสองโมงกว่าๆฮะ
ไป ป่าป่าอันเนี้ย ป่าวางเดเป็นวางเด
ผมไปเทศแล้วบ่ได้แต่ว่ามื้อเช้าจะตื่นตื่นแต่เช้าเอารถใหญ่เขาตามเราไปเด้อไปเบิ่งแผนสองอยู่ศูนย์ตชด
บ่ได้ครับ
สนามฟุตบอล
อ่ะมองไอ้ที่ อีกวงที่ลงนะครับวันที่สิบสอง
แม่นแม่นว่าสิไปขออนุญาตจักสิทันบ่ทันแต่ว่า เฮาผมเลยว่าเดี๋ยวนัดกันมื้อเช้าเด้อพี่ไอ้กิ๊กซั่นดอกเราเอารถผมไปเทสเบิ่งแต่ว่าสนามนี้เอารถไถลงไปเองนี่ผมลงลงไปเองเลยตรงนึง
บ่คือผมย่างตีนเปล่าๆยัง
เออเราก็เลยบอกลงได้ลงได้ผมว่าเอารถไถมาซั่นดอกขี่รถไถลงไปพุ่นแล้ว
ติดไว้ <laughs> มันมันมุนมา
ก็ ขับเคลื่อนสี่ล้อก็พอเรียนแต่ว่าถ้าขับเคลื่อนสองล้อก็อยากเอาการอยู่
เฮ้ย เห็นสนามมือเว้นแล้ว
เอาเฮ็ดจั่งใดมันน่าแต่ว่าสนามงามๆเนาะ
ครับ
พื้นที่สนามเออ
รุ่นอยู่ภาวนาอย่าตกเด้อได้ไปรุ่นดึงนิดๆหน่อยๆเอา
ตอนจะมานั่นมันตกไป
บ่ครับ ตกวังคำเนี่ยวังหาโมงครึ่งนะครับ
อ่าแต่ว่าตอนนี้น่ะผมเข้าไปรองเท้าผมขึ้นสามชั้นเลย
ครับเกมแล้วล่ะผมว่า
อืม
มาทัน เพราะผู้จัดเพิ่นก็รู้ตัวอยู่ครับเพิ่นก็ว่า ถ้า ฝนบ่ตกมาอีกก็
อืม
ได้ก็งาม
แต่ว่ามันก็มันก็บ่แม่นแนวแห้งง่ายเนาะมันเป็นดินเหนียว
ครับ
ดินภูเขาแหมพี่น้องดินนั่นภูเขาไฟแหม จอดนอนสองเที่ยสามเที่ยจอดนอนว่าสินอนบ่หลับมันสองเที่ยว่ะ
จอดเที่ยวเดียวได้ชั่วโมงครึ่งหูดมาทอเลย
มาต่อบ่ได้ผม มาต่อนี่ พลาดเขาแท้ซะดอก นอนตัวของบ่ได้เฝ้าไหม เลยได้หยังสู้กันกินมื้อนี้
ปลาส้ม ส้มปลาสวายอยู่บางปิ้งนะครับ
เอ่อ เมื่อวานนี่พี่สองเอาอั่น ปลาจอมปลาจอมเอาให้และติ
ปลาจอมครับก็ได้กิน ครับได้กินของเราอะไรล่ะ
เอออัน โลนติแซ่บบ่
แซ่บครับ แซ่บมากเลยอยู่ได้มาสองคาบย้อนปลาจอม
ติปลาจอมพี่สองให้เจ้าหรือให้ผม
ที่สองครับ ครับผมขอบคุณหลายๆให้ผมแล้วก็เอามาให้ผมน้ำ
เออแสดงว่าอันของผมน่ะอยู่น้ำผม
ครับ
เจ้าจังไปเอามากิน
ใส่ถุงบักอ้วนแล้ว
บ่มันถุงเด้ของผมเป็นโหลแก้วเด้
แต่แซ่บ ครับของผมเป็นถุง ย่านมันระเบิดก็เลยต้องเฝ้ากินกินสองคาบโอ้แซ่บแหละ
โอ้แสดงว่าคนละ จังไปเอาคันว่าซั่น จังไปเอาโหลแก้วอยู่น้ำผม
ครับแล้วเตรียมทั้งพริกทั้งตะไคร้ทั้งโอ้เตรียมเตรียมมาให้เบิด
แม่น ครบสูตรครบสูตร คันซั่นคนละอันเดี๋ยวจังไปเอาอยู่น้ำผมซั่นน่ะอันนั้นเป็นโหลแก้ว
ครับ
กินมันบ่มีหมู่กินมันก็บ่ม่วนเด้พี่
โอ้ อันนี้กินยังกระแซ่บไหม
มันหลายคน
ครับ
<laughs>
ล้อซัดปลาสบายบางกิ้งอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวสิลอยมาอั่นซิมเบิ่งซ้ำขอไข่ลูกเสียเลยพี่น้องไปยามไข่นั่นไข่นี่เขาไข่ทั้งพุ่นเด่นซุปบักเขียซุปบักมี่ ซิมหม่องหันหม่องนี้ไป อัน
อิ่มพอดี
โอเคนอนหลับฝันดีเหนื่อยๆมาทั้งวัน ได้หยังลูก
ต้มปลา
อืม หม่องนอนลูกผู้ขาพี่น้องเอ้ย แต่ละคนสลบสลายมันกินข้าวกินน้ำกันไปปุ๊ อาบน้ำพักผ่อน จ้าสวัสดีลูกสวัสดีค่ะสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ จะได้พักผ่อนเต็มที่ หาคลิปนี้ไว้สักนิดสักก่อนพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง